หลายคนอาจจะมองเห็นความสำเร็จของคนอื่น และมีความรู้สึกว่าทำไมคนอื่นเขาสำเร็จง่ายจัง เรื่องนี้เขาก็ทำสำเร็จ เรื่องนี้เขาก็ทำสำเร็จ มีเรื่องใหม่ๆผ่านเข้ามา เขาก็ยังทำสำเร็จอีกนั่นแหละ จริงๆแล้วคนเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งทุกเรื่องค่ะ แต่เขามีวิธีการสู่ความสำเร็จที่ชัดเจนในตัวของเขา เขามีเรื่องราวของความสำเร็จและกระบวนการคิดสู่ขั้นตอนของความสำเร็จที่ชัดเจน มีคำหนึ่งที่พี่เคยอ่าน แล้วประทับใจมากๆ เขาบอกว่าคุณสามารถควบคุมเวลาและชีวิตของคุณได้ ด้วยการเปลี่ยนแปลงวิธีคิด วิธีการทำงาน และวิธีการจัดการกับหน้าที่รับผิดชอบ ที่แต่ละวันเนี่ยมันหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย แต่คุณมีวิธีเรียนรู้ คุณมีวิธีควบคุมกำกับ ให้งานเหล่านั้นเป็นไปตามลำดับขั้นตอน และประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ คำพูดเหล่านี้มาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือเรื่องกินกบตัวนั้นซะของคุณไบรอันเทซี่ และถ้าใครก็ตามค่ะ สามารถที่จะกำหนดชีวิต ควบคุมกระบวนการทำงาน ความคิดและการทำงานของคุณ ให้อยู่ในกรอบ ให้อยู่ในร่องรอย ที่คุณวางแผนที่คุณกำหนดขึ้น หรือต้นแบบของความสำเร็จที่มีอยู่ แล้วคุณทำตามนั้น คุณก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ประสบความสำเร็จได้ กฏทองของความสำเร็จ ถ้าคุณรู้เรื่องนี้ คุณจะสามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะ และกฏทองเหล่านี้พี่เอามาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือของคุณไบรอันเทซี่ หนังสือที่โด่งดังมากๆ และขายดีติดอันดับ กินกบตัวนั้นซะนั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นหนังสือที่อ่านง่าย และเต็มไปด้วยข้อปฏิบัติที่คุณสามารถทำได้จริง คุณสามารถเลิกที่จะหยุดผลัดวันประกันพรุ่งได้ ถ้าคุณตามหนังสือเล่มนี้นะคะ พี่ใช้คำว่ากฏทองของความสำเร็จ เพราะหนังสือเล่มนี้ค่ะ ถ้าใครสามารถบริหารจัดการตัวเอง บริหารจัดการเวลาได้ แบบนี้คุณใช้ได้ตลอดชีวิต และประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ผู้เขียนบอกว่า 95% เต็มๆของความสำเร็จในชีวิต และการงานของคุณมีผลจากนิสัยที่คุณปลูกฝังในช่วงเวลาที่ผ่านมา นิสัยที่รู้จักเรียงลำดับความสำคัญของปัญหาของงานที่ทำ นิสัยที่คุณไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง และทักษะทางปัญญาและร่างกาย หรือนิสัยที่ว่านี้สามารถเรียนรู้ได้ด้วยการฝึกซ้อมบ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนมันกลายเป็นนิสัยของคุณค่ะ ถ้าคุณมีนิสัยของความสำเร็จ เรียกสิ่งเหล่านั้นว่ากฏทองที่คุณจะสามารถใช้ในชีวิตคุณได้นั่นเองค่ะ กฏทองของความสำเร็จเรื่องแรก เป็นเรื่องที่หลายคนมี แต่ไม่สามารถทำมันออกมาเป็นผลลัพธ์ หรือเป็นผลสำเร็จได้ นั่นคือคุณต้องวางเป้าหมายของความสำเร็จในชีวิตคุณก่อน พี่เคยพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเป้าหมายของความสำเร็จในแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ คุณสามารถมีเป้าหมายของความสำเร็จในชีวิตแบบที่คุณต้องการจริงๆ หลายคนบอกว่าฉันมีเป้าหมายของความสำเร็จที่มีความร่ำรวย ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานระดับสูง เป็นคนรู้จัก เป็นคนที่มีคนรู้จักทั่วประเทศ เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลก เป็นคนที่มีความเป็นมหาเศรษฐี ความสำเร็จในนิยามของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณสามารถนิยามความสำเร็จของตัวคุณเองได้ แล้ววางเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะว่า เป้าหมายความสำเร็จในชีวิตคุณคืออะไร แต่ไม่ใช่ว่าคุณทำงานประจำแล้วได้ทำทุกวัน แล้วประสบความสำเร็จคุณคิดแค่นั้น เพราะพี่มองมากกว่านั้นอีกค่ะ พี่เป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องการทำงานประจำมาก่อน แล้วก็เคยเจอหลายๆคน คิดว่าแค่ได้ทำงานประจำมีงานทำในทุกๆวัน ก็ประสบความสำเร็จเพียงพอแล้วในชีวิต แต่กลับลืมไปว่ามันอาจจะมีเหตุฉุกเฉิน มันอาจจะมีวิกฤตเกิดขึ้น โดยไม่ทันตั้งตัว แล้วที่คิดว่าพอแล้วในชีวิตประสบความสำเร็จแล้ว ฉันมีงานประจำทำแล้วพอแล้วเนี่ย อาจจะไม่พอก็ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ สมมุติว่าสองสามีภรรยามีงานประจำทั้งคู่ มีรายได้พอเลี้ยง พอใช้จ่ายในครอบครัว เขามีความรู้สึกว่ามีบ้านแล้ว มีรถแล้ว มีเงินพอจะส่งเสียเลี้ยงดูลูกกับการทำงานประจำงานเดียว มันคือความมั่นคงที่ดีที่สุดแล้วสำหรับชีวิต คุณอาจจะคิดว่าเป้าหมายแค่นั้นพอแล้ว แต่พี่อยากจะให้คุณมองในอีกมุมหนึ่งค่ะว่า ถ้ามีอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด หรือมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับครอบครัว กับชีวิตของคุณ แล้วคุณแค่มีความมั่นคงเรื่องงาน แต่คุณยังไม่มีอะไรรองรับไว้สำหรับคุณต้องเกษียณก่อนเวลา คุณต้องออกจากงาน คุณเกิดอุบัติเหตุ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความสำเร็จในชีวิต ก็ไม่มีอะไรผิด ถ้าคุณจะมองแค่ว่ามีงานประจำแล้ว ฉันโอเค ฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ แต่ก็อยากจะให้มองอีกมุมหนึ่งด้วย ความสำเร็จในชีวิตข้อแรกเลยนะคะ คุณวางเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะว่าเป้าหมายในชีวิตคุณ คุณอยากจะไปถึงที่ไหน เซตโกให้ชัดเจนนะคะ ว่าเป็นเป้าหมายในชีวิตจริงๆ ข้อที่2ค่ะ เมื่อคุณมีเป้าหมาย แน่นอนว่าเราจะพูดกันบ่อยๆว่าคุณต้องมีการวางแผนงาน ว่าเป้าหมายนั้นเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จ คุณต้องทำอะไรบ้าง แผนงานที่วางไว้ต้องเอาออกมาใช้ ก่อนนอนทุกคืน หนังสือเล่มนี้บอกว่าก่อนนอนทุกคืนเนี่ยคุณต้องรู้ว่าตื่นเช้าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้าง ลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 และลำดับที่ 3 จัดลำดับความสำคัญให้ชัดเจนว่าสิ่งแรกที่คุณต้องทำก่อนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และตอบสนองเป้าหมายแน่ๆ ถ้าคุณทำสิ่งนี้สำเร็จให้คุณทำสิ่งนั้นก่อนค่ะ ผู้เขียนบอกว่าการวางแผนคือการนำอนาคตมาสู่ปัจจุบัน เพื่อที่คุณจะสามารถทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับมันได้ในตอนนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนให้ชัดเจนค่ะ เป็นรายสัปดาห์ รายเดือน รายปี แล้วจัดลำดับความสำคัญของงาน แล้วเริ่มต้นลงมือทำค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เน้นที่หัวใจของงาน คำว่าหัวใจของงานคือคุณอาจจะมีงานเป็น 10 อย่างในแต่ละวันนะคะ แต่คุณต้องรู้ว่างานที่ 1 งานที่ 2 งานที่ 3 สำคัญต่อเป้าหมายของคุณอย่างไร สำคัญต่อความสำเร็จของคุณแบบไหน สมมุติว่าคุณทำงานประจำแต่คุณมีอีกหนึ่งงานที่ตอบสนองเป้าหมายชีวิตของคุณ คุณก็จัดลำดับความสำคัญให้ชัดเจนค่ะ ทำงานประจำเสร็จแล้ว 8 ชั่วโมง งานสำคัญที่ตอบสนองเป้าหมาย คุณจะทำเมื่อไหร่ ตอนไหน และอะไรบ้างในวันนี้ที่คุณต้องทำให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าอะไรคือหัวใจของความสำเร็จตามเป้าหมายของคุณ แล้วลงมือทำงานนั้นให้สำเร็จค่ะ กฎข้อที่ 4 ใช้พรสวรรค์ของคุณเป็นอำนาจสู่ความสำเร็จ ซึ่งข้อนี้ค่ะ เขาบอกว่าจงทำงานของคุณแต่ไม่ใช่ทำแค่งานของคุณเท่านั้น จงทำมากอีกนิดหนึ่ง เป็นอีกนิดที่คุ้มค่ากับทั้งหมดที่เหลือ ผู้เขียนบอกว่าทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคุณในแง่ของเงินตราก็คือความสามารถในการหาเงินนั่นเอง ต่อให้วันนี้คุณสูญเสียบ้าน สูญเสียรถ หรือบัญชีธนาคารของคุณเนี่ยไม่มีเงินเลย แต่ตราบใดที่คุณยังมีความสามารถในการหาเงินอยู่ คุณย่อมสามารถเรียกทั้งหมดกลับคืน แถมยังจะมากขึ้นอีกต่างหาก คำว่าใช้พรสวรรค์ของคุณเป็นอำนาจสู่ความสำเร็จ หนังสือเล่มนี้บอกว่าเราทุกคนค่ะ มนุษย์เราถูกออกแบบให้เกิดมาเป็นคนที่มีความสุขกับการทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีที่สุด คุณมีความสุขกับอะไรในงานมากที่สุด งานประเภทไหนที่คุณชอบมากที่สุด คุณมีความสุขกับอะไรบางอย่างย่อมหมายความว่าคุณอาจจะมีความสามารถในการทำเรื่องนั้นได้ดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นใช้พรสวรรค์ของคุณไปสู่อำนาจของความสำเร็จให้ชัดเจน คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ยอมสละเวลาไม่ยุ่งทั้งวัน แต่สละเวลาเพื่อดูว่าฉันเก่งอะไรที่สุด ฉันชอบอะไรที่สุด ฉันมีความสามารถด้านไหนมากที่สุด แล้วดึงออกมาใช้ด้านนั้นให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ คุณอาจจะเป็นคนทำงานประจำ เพราะว่าคุณจบอาชีพนี้ คุณจบด้านนี้มา คุณเรียนด้านนี้มา แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะมีพรสวรรค์อีกด้านหนึ่ง แต่คุณมีข้อจำกัดในเรื่องของการศึกษาต่อตอนนั้น คุณสามารถที่จะดึงศักยภาพหรือพรสวรรค์ด้านนั้น ออกมาใช้ให้เต็มที่เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของคุณค่ะ คำคำหนึ่งที่พี่ประทับใจและพูดบ่อยมากคือ คุณมีศักยภาพมากกว่าที่เป็นอยู่ หรือคุณมีศักยภาพมากกว่างานที่หัวหน้ามอบหมายให้คุณทำ คุณลองคิดดูนะคะ ใช้พรสวรรค์ของคุณเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ กฎข้อที่ 5 เพิ่มอำนาจส่วนตัวของคุณให้สูงที่สุด หมายถึงอะไร ในข้อนี้ผู้เขียนบอกว่าเราสามารถทำงานได้หลายๆชั่วโมงในแต่ละวันค่ะ แต่กฎมีอยู่ว่าผลงานของคุณจะเริ่มถดถอยลงหลังจากคุณทำงานไปได้ 8-9 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำงานตลอดเวลา ทำงานวันละหลายๆชั่วโมง ผลงานของคุณอาจจะได้เยอะจริงค่ะ แต่ว่าประสิทธิภาพของการทำงานอาจจะถดถอยไป เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ตัวว่าณช่วงเวลาไหนของคุณที่คุณ alert ที่สุด ที่คุณทำงานแล้วรู้สึกประสบความสำเร็จเร็วที่สุดและง่ายที่สุด คุณต้องใช้เวลาช่วงนั้นทำงานที่สำคัญที่สุดของคุณค่ะ นั่นคือเพิ่มอำนาจส่วนตัวของคุณให้สูงที่สุด รวบรวมความสามารถของคุณ ปลุกระดมสติปัญญาของคุณ เรียกพลังงานทั้งหมดของคุณ เน้นความสามารถทั้งหมดของคุณ ในการที่จะทำสิ่งนั้นให้ชัดเจนที่สุด ในช่วงเวลาที่คุณมีอำนาจมากที่สุดนั่นเองค่ะ และกฎข้อสุดท้าย ทำงานที่ยากที่สุดก่อนเสมอ หนังสือเล่มนี้ถึงชื่อว่ากินกบตัวนั้นซะ ผู้เขียนให้เราคิดถึงว่าถ้าสมมุติว่ามีกบเรียงกันหลายๆตัว งานที่ยากที่สุดคือกบตัวที่ใหญ่ที่สุดและอัปลักษณ์ที่สุด นั่นคือหัวใจของงาน นั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คนหลายๆคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะทำงานที่ง่ายๆก่อน สถิติบอกว่าช่วงเวลาเช้าคือช่วงเวลาที่คุณสดชื่น และทำงานได้ดีที่สุด สมองคุณโล่งโปร่ง พร้อมจะทำงานมากที่สุด แต่ถ้าคุณจัดการเรื่องงานไม่ถูกต้อง เช่น คุณเลือกหยิบงานที่สบายๆก่อน งานที่ง่ายก่อน ผ่านไป 3-4 ชั่วโมง แล้วหยิบงานยาก หยิบกบตัวที่ยากที่สุดมากิน คุณไม่มีวันสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ กฎของความสำเร็จข้อนี้สำคัญค่ะ ทำงานที่ยากที่สุดก่อนเสมอ แม้ว่ามันจะยากขนาดไหน แม้ว่ามันจะ คุณต้องทุ่มเทขนาดไหน แต่คุณต้องมีวินัยในการทำงานที่ยากที่สุดก่อนเสมอค่ะ โดยการแบ่งงานนั้นเป็นสัดส่วนเล็กๆ หรือถ้าเป็นเค้กก้อนใหญ่ คุณก็แบ่งเค้กเป็นก้อนเล็กๆ แล้วกินทีละก้อน ให้จบหนึ่งก้อนใหญ่นั้น แล้วคุณถึงจะทำงานอื่นต่อค่ะ เพราะว่างานที่ยากที่สุด คืองานที่ตอบสนองเป้าหมายของคุณนั่นเองค่ะ นั่นคือกฏทองของความสำเร็จจากหนังสือเล่มนี้นะคะ พี่รวบรวมแล้วก็ตกผลึกมาให้ดูตามขั้นตอนง่ายๆ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ ลองใช้กฏทองเหล่านี้ของคุณไบรอันเทซี่ไปลองทำตามดูนะคะ เริ่มจากมีเป้าหมายค่ะ แล้วก็รู้ว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไร มีการวางแผนล่วงหน้า ในการที่จะต้องทำอะไรคือเน้นที่หัวใจของงาน งานสำคัญ คุณต้องจัดลำดับ งานที่ตอบสนองต่อเป้าหมายของคุณ คุณต้องทำให้ได้ในวันนั้นๆ แล้วใช้พรสวรรค์ของคุณให้เต็มที่ค่ะ เพิ่มอำนาจส่วนตัวของคุณให้สุด ทำงานที่ยากก่อน โดยแบ่งงานที่ยากนั้นเป็นสัดส่วนเล็กๆ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ จนสำเร็จ จนจบงานที่ยากนั้น แล้วถึงจะเริ่มทำงานง่ายค่ะ นั่นคือกฏทองของความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะหยิบงานใดงานหนึ่งก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณใช้วัฏจักรอันนี้ไปลงกับงานนั้น แล้วมุ่งมั่นขับเคลื่อนตัวเองให้ทำต่อเนื่องทุกวัน จนกลายเป็นนิสัยของคนสำเร็จ คุณก็จะประสบความสำเร็จซ้ำแล้วซ้ำอีก งานหนึ่ง งานที่สอง งานที่สาม คุณก็หยิบฉวยและประสบความสำเร็จได้ค่ะ เพราะพี่เชื่อว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีงานอะไรอยู่ แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน คุณสามารถกำหนดชะตาชีวิตด้วยตัวของคุณเองได้ และเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ